ยังไม่ทันสมัยขนาดนี้ไง ก็ ย่าน เอาง่ายๆว่าเว้าลาวได้บ่ <laughs> เว้าให้ฟังเพิ่นสิฟังรู้เรื่องบ่ ย้านเจ้าของบ่มีกิน ย้านเจ้าของลูกบ่ได้เรียนหนังสือแค่นั้นเองที่เริ่มธุรกิจตรงเนี้ย เริ่มจากคำว่ากลัวไม่มีกลัวอด ก็ไปขายของก็ไม่ได้คาดหวังอะไร ขอให้ขายได้ไปวันต่อวันไม่มีแผนการคนเขาถามว่า คุณได้เขียนแผนก่อนการขายไหมไม่มีค่ะ เริ่มจากการเป็นแม่ค้าค่ะ ขายของให้ได้ก่อน ค่อยคิดเรื่องแผนการตลาด ถ้าเราขายของได้ แผนการตลาดมันมาทีหลังได้ค่ะ เราคิดแบบคน แบบเราอะแบบคนความรู้น้อยอะไม่มีแผนอะ ไม่มีแผนอะเริ่มจากไม่มีแผนการตลาดอะ ทำยังไงก็ได้อะให้ขายของได้อะขายเพื่อนบ้านขายคนรู้จัก มีคนเคยชวนเราไปขายของนี่นะคะ ไปขายอะ เขาเอิ้นหยังก่อน ขายของอิหยังก่อน อิหยังเขาเอิ้นอิหยังก็คือจำบ่ได้อันพวกอันยี่ห้อที่เขาขายตรงอะ เคยชวนไปขายเราราคาขายตรงอะแพงมากเลย ซึ่งเรามองรอบตัวเราอะมันไม่มี เราไม่มีปัญญาจะไปรู้จักคนใหญ่คนโตหรือคนที่เขายังมีกำลังที่จะซื้อได้ไง คนที่เขาถามบอกคุณปานีเริ่มมาจากขายตรงเหรอคะไม่ใช่ แต่มีคนขายตรงมาอธิบายแผนการตลาดให้เราฟัง แต่เราอะมองความเป็นจริงว่ามันเป็นไปไม่ได้เราขายไม่ได้ สมมุติว่า น้ำยาซักผ้า1 ลิตร 1 ลิตรเขาขายอยู่200กว่าบาท ซึ่งมองความเป็นจริง เรารายวันน่ะค่าแรงแค่300ตะวัดตอนนั้นค่าแรงแค่100กว่าบาทเอง ตะวัดได้300แต่ค่าแรงขั้นต่ำของตอนนั้นอ่ะอยู่ที่156บาท156บาท วันหนึ่งกินเท่าไหร่แพงค่าน้ำยาซักผ้าซึ่งชุมชนที่เราอยู่มันไม่ได้หรูหราไม่อะไรซึ่งเราจะไปรู้จักใครอ่ะเราไม่รู้จักใครเลยเราก็ปฏิเสธเขาไปบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะมีคนด่าเรากลับมาว่า เอาโอกาสมาให้ถึงบ้าน ยังไม่รับก็ปล่อยให้เขาทำก็ปล่อยให้เขาจนอยู่งี้แหละเขาพูดอย่างเงี้ยกับเราอะ ซึ่งมาหาเราที่บ้านชวนเราทำขายตรงแต่ เราไม่ทำเพราะเรามองแล้วศักยภาพเราไม่ได้เพราะว่าของที่จะไปเงินที่เราจะเอาไปซื้อเขาน่ะเราต้องให้ลูกเรากินก่อนเราทำไม่ได้ไง ซึ่งมันเราบอกว่าเราทำไม่ได้มันทำไม่ได้จริงๆค่ะ เขาก็บอกเราว่า คุณไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอยากเปลี่ยนแปลงค่ะเอาจริงนะคะอยากเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแต่มันเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่า เงินมันไม่มีที่จะเปลี่ยนแปลงมันจะเปลี่ยนได้ยังไงเนาะหนึ่งสมมุติว่าเราต้องใส่กระโปรงหรือใส่สูทไปขายของเหมือนเขาใช่ไหมคะ หนึ่งต้องซื้อกระโปรงแล้วเราไม่มีกระโปรงชุดสูทเราก็ต้องซื้อแล้ว แล้วลูกเราจะกินอะไรอ่ะต้องมองความเป็นจริงด้วยมาชวนคนที่จะไปขายตรงอ่ะถูกไหมคะต้องมองด้วยว่าเนี่ยสภาพแวดล้อมเขาเป็นยังไงซึ่งไม่แค่ว่าสมัครตัวแทนสมัครตัวแทนก็ ไม่ต่ำกว่า500อยู่แล้วถูกไหม ไม่ต่ำกว่า500คุณจะได้อันนี้เนี่ยเท่ากับซื้อของเขานั่นแหละบางทีก็พันกว่าบาทอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็วิกนึงก็ ถ้าเป็นค่าแรงขั้นต่ำมันได้แค่พันกว่าบาทเองนะ 2,000ไหมได้ 2,000อ่ะ ฉันหารดูก็ได้ว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวชอบคำนวณไง156คูณ14 14แรงวิกหนึ่งได้ 2,180 บาทถ้าไม่มีโอสมมุติว่าทำงานโรงงานนะคะสมัยก่อนถ้ามีโอก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท สมัครตัวแทนไปแล้วพันกว่าบาทลูกจะกินอะไรค่าเช่าบ้านค่าโน่นค่านี่อีกเดือนนึงอ่ะ 4,000 คูณ2เดือนหนึ่ง 4,000 กว่าบาทดิฉันจะกินอะไรคะจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อมาแล้วใช่ว่าจะขายได้เมื่อไหร่ล่ะถูกไหม พอลูกค้าสั่งแล้วถึงจะไปใครจะสั่งถ้า เอาจริงนะแต่ก่อนอ่ะถ้าไม่เห็นของเขาก็ไม่อยากได้ถูกไหมคะไปเปิดร้าน ก็เลยมองความเป็นจริงว่า ทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้ก็เลยแบบ พอตัวเองมา ขาย คือแต่ก่อนเรารับซักผ้าด้วยเนาะ <laughs> เรารับซักผ้าด้วยนะคะคือเป็นเครื่องหยอดเหรียญมองแล้วนะว่าเครื่องหยอดเหรียญไป 4,000 กว่าบาทที่ 6,000 ใช่ไหมเครื่องซักผ้าอีก10,000 กว่าบาทสมัยก่อนเครื่องซักผ้าแพงนะเครื่องซักผ้าอีก10,000 กว่าบาท ก็เลยบอกสามีว่าบอกคุณสุภชัยว่า พี่วัดฉันว่าไม่ต้องติดก็ได้นะเพราะฉันนั่งเฝ้าอยู่เอามาหยอดฉันก็ต้องคอยหยอดให้เขา ฉันก็เลยพูดอย่างนี้ไงฉันบอกว่าไม่ต้องติดได้ไหมเครื่องนึง เราจะได้ทำเวลาได้เครื่องก็ไม่รวนด้วยเพราะเราไม่มีนี่นะรับซักผ้ามีเครื่องซักผ้าอยู่สองเครื่องนะคะอันนี้ความเป็นมาของเรานะนี้เราไลฟ์สดเลยนะ <laughs> ไม่ได้ทำ YouTube เลย ไม่ได้ทำแบบ ตัดต่อด้วย ก็มีอยู่สองซื้อมาเครื่องหนึ่งเป็นหยอดเหรียญโอ้แพงมากเลย 16,000 รวมเครื่องหยอดเหรียญนะเครื่องแค่6 กิโลเองนะ ฝาบนด้วยแล้วก็ ห่อนพยาวัดไปเปิดประตูเปิดพัดลมกัน